Marching on together, we're gonna see you win.
ครับผมสวัสดีทุกเพื่อนๆทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นการพูดคุยในช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็ ตอนนี้ผมพอ KFC ครับแล้วก็อยู่กับลุงอี้ จากนนทบุรี บิลลี่เบรมเนอร์ครับพี่เก่งจากหัวหินแล้วก็อาจารย์ต้นจากเชียงใหม่ครับกูรูรู้เรื่องเสื้อบอล ครับวันนี้ topic หลักๆหัวข้อของเราก็จะมาคุยกันเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ผู้เล่นของเราที่ติดทีมชาติต่างๆไปลุยในศึกยูโร
<laughs>
2020 นะครับ ขอถามพี่เก่งก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตลาดซื้อขายในรอบนี้เนี่ยเริ่มเมื่อไหร่และสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็สำหรับตลาดซื้อขายผู้เล่นของบนเกาะอังกฤษนะครับ ก็จะเริ่มในวันที่ 9 มิถุนายนเนี่ยนะครับ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 31 สิงหาคม
ครับ
ก็ประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่เปิดสนาม เกมแรกไปนะครับ
เกมแรกใน
แต่ว่า
แต่ว่า
ตลาดซื้อขายอื่นๆที่สำคัญอย่างเช่นสเปนเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็
อื่นที่ ใน เยอรมัน ฝรั่งเศสแล้วก็
อิตาลีเนี่ยเขาจะเปิดวันที่ 1 กรกฎาคม
อิตาลี เขาจะเปิดที่
เพราะฉะนั้นแล้วธุรกรรมที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก
ที่เราจะซื้อตัวผู้เล่นจากลีกเหล่านี้ครับก็จะ
ที่เราซื้อ เราเนี่ยก็
เริ่มธุรกรรมกันในวันที่
จะ เริ่มด้วยความ
1 กรกฎาคมแต่ว่า
กรกฎาค
เราสามารถประกาศก่อนได้ว่าเราเซ็นสัญญากับใครอะไรอย่างเงี้ยครับทางพรีเมียร์ลีกทาง FA เขาอนุญาตให้เราประกาศก่อนได้
ม เรา ได้ ให้ ทางทีม ให้ งาน
เหมือนอย่างที่
อืม
เป็นอย่างที่เรา
ลิเวอร์พูลเขาเซ็นโกนาเต้มาครับอันนั้นก็ประกาศก่อนได้
กับประกาศก่อนได้
แต่ว่าธุรกรรมมันก็จะไปเกิดขึ้นใน
ก็ จะเปิด
วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป
วันที่กรกฎาคม
ซึ่ง
ต้นไปซึ่ง
ไอ้งบประมา
ไอ้
ณที่จะบันทึกค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะเป็น
งบประมาณที่ มันขึ้น ตัวเนี้ย
งวดบัญชีของปีถัดไปแทนนะครับ
บัญชี ของปี ไปแทน
เบื้องต้นผมจะพูดให้ฟังนิดหนึ่งว่าอย่างสมมติฤดูกาลที่แล้วเราตีเลขกลมๆว่าเราใช้ไป100ล้านปอนด์สมมุติว่านักเตะทุกคนที่เราซื้อมาเนี่ยเซ็นสัญญา 4 ปีทุกคน
จะพูดได้ ที่ เราใช้ สมมติว่า เราซื้อ เซ็นสัญญา 4 ปีคน
ทางการบันทึกบัญชีเนี่ย
ทาง การ
มันจะไม่ได้บันทึกทีเดียว 100ล้านปอนด์นะครับมันจะเอา 100ล้านปอนด์หารด้วยจำนวนสัญญาของผู้เล่นแต่ละคน
ฉีด มันจะเป็น ที่ 100 ปอนด์ 100 ปอนด์หารด้วย จำนวนสัญญา ผู้เล่นนะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ปีที่แล้วเราก็จะบันทึกค่าใช้จ่ายในการซื้อผู้เล่นไปเนี่ย
ปี ใน การซื้อผู้เล่นไปครับ
25ล้านปอนด์
25 ปอนด์
เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีตั้งต้นแล้วว่าบันทึก 25 ล้านปอนด์ไม่รวมกับปีก่อนหน้านู้นที่เราซื้อแบมฟอร์ด
25 ปอนด์ไม่รวมปีก่อนหน้า เรา
ซื้อฟอร์ชอซื้อ
ซื้อ ซื้อ
อะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายผูกพันมาก็จะมาบันทึก
อะไรตาม ตรงนั้นมันก็จะ มีค่า ผ่านมาก็จะมาบันทึกอยู่ในปีนี้
อยู่ในปีนี้อีกเช่นกันนะครับ
อีกเช่นกันนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้เล่นคนแรกของเราในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นแจ็คแฮร์ริสันนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะครับฤดูกาลนี้จะจบสิ้นสุดกันก็ต่อเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนเพราะฉะนั้นสัญญาอะไรต่างๆก็จะสิ้นสุดฤดูกาลนี้ที่ 30 มิถุนายน ดังนั้นแล้วเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แจ็คแฮริสันก็จะมาเป็นผู้เล่นเราคนแรกด้วยค่าตัว 11 ล้านปอนด์จากแมนซิตี้นะครับเป็นการเซ็นล่วงหน้าเหมือนเคสเดียวกับเอลเดคอสตาในปีที่แล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแจ็คแฮริสันยังไม่เซ็นสักทีเพราะว่ามันยังไม่จบฤดูกาลนี้นะครับมันก็จะเริ่มในฤดูกาลหน้าก็คือ1กรกฎาคม
แล้วอย่างนี้ตอนนี้ UK เนี่ยออกนอก EU อย่างเป็นทางการมาได้สักพักแล้ว การเซ็นนักเตะต่างชาติที่ไม่ได้มาจาก
ครับ
UK เรื่องของ Work Permit หรือรายละเอียดต่างๆ คิดว่าจะมีปัญหากับทั้งในพรีเมียร์ลีกหรือในลีกล่างๆ อย่างแชมเปี้ยนชิพอะไรพวกนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
มีแน่นอนครับเพราะว่าจากเดิมที่เราเคยใช้work permit หรือว่า WP นะครับเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็น GBE score นะครับนักเตะอเมริกาใต้เนี่ยจะมีโอกาสมาค้าแข้งในอังกฤษได้ง่ายขึ้นส่วนนักเตะในยุโรปที่ไม่ได้เล่นในลีกชั้นนำของยุโรปเนี่ยโอกาสที่จะได้มาเล่นในอังกฤษก็จะน้อยลงไป ถ้าคุณซื้อผู้เล่นจากลาลีกาบุนเดสลีกาลีกเอิง แล้วก็กาโชซีรีเอ ก็ พวกนี้แทบจะ บอกได้เลยว่าแทบจะได้ work permit ทั้งหมด นะครับรวมไปถึงผู้เล่นเก่าๆที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอังกฤษอยู่แล้วอย่างบูเอนเดียเงี้ยครับก็สามารถได้ work permit ต่ออย่างบิเอลซ่าเองก็เช่นกันก็จะได้ใบอนุญาตทำงานต่อ แน่นอนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไอตัว GBE score มันเข้ามาใช้งานก่อนที่บิเอลซ่าจะมาคือเราไม่สามารถจ้างบิเอลซ่าได้นะครับเพราะบิเอลซ่าก็จะมีสกอร์ไม่ถึงที่จะได้รับใบอนุญาตทำงานเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไอ้ด้วยกฎของ GBE score เนี่ยมันจะทำให้ ลีกล่างๆเนี่ยครับที่ปกติเขาจะไปซื้อผู้เล่นจากลีกรองในยุโรปอย่างเนเธอร์แลนด์อย่าง พวก ยุโรปตะวันออกพวกโรมาเนียโปแลนด์อะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ คะแนน GBE มันจะไม่ถึงเกณฑ์ที่จะผ่านได้ใบอนุญาตทำงานนะครับส่วนนักเตะอเมริกาใต้ที่ผมบอกว่ามันจะง่ายขึ้นเพราะว่า ถ้าได้เล่นบอลถ้วยของอเมริกาใต้ครับไม่ว่าเป็นโกปาลิเบอร์ตาดอเรสหรือว่าเป็นทั้งบอลถ้วยทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยครับที่เป็นถ้วยหลักๆเนี่ยก็ได้แทบจะการันตีว่าได้ GBE score เลย แล้ว ทีมชาติอเมริกาใต้ส่วนใหญ่มี FIFA ranking สูงอะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี GBE score ที่ค่อนข้างสูงก็จะได้ใบอนุญาตทำงานง่ายกว่าพวกยุโรปตะวันออกหรือแม้แต่ เนเธอร์แลนด์หรือแม้แต่พวกโปรตุเกสอะไรพวกนี้ก็อาจจะยากหน่อยครับ มันจะมีกฎอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามเซ็นผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า 21 ปีเข้ามาเกิน 6 คนเพราะฉะนั้นผู้เล่นอย่างซัมเมอร์วิลหรืออะไรพวกนี้ครับที่เราเคยเซ็นมาอย่างเงี้ยครับก็โอกาสที่จะได้มาเล่นที่อังกฤษก็ยากหน่อยอย่างฮอกลันหรือว่าไมเซกอะไรพวกนี้ที่เคยมาอยู่กับเราหรือว่าแม้กระทั่งโบกุสอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเซ็นพวกนี้มายากหน่อย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฤดูกาลที่ผ่านมาออต้าก็พยายามเซ็นผู้เล่นต่างชาติ เหมือนกับเตรียมการเอาไว้อะครับ
Marching on together, we're gonna see you win.